สวัสดีครับ มื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางพ่อจ่อย งวดนี้เพิ่นฝันดีพี่น้อง ฝันว่าจับหางบั้งไฟเห็นตัวเลข 6 ตัว เพิ่นเคยฝันจับหางบินถืกเลข 3 ตัวตรงมาแล้วนะครับ ในงวดนี้จำได้คักครับ เลข 6 ตัว เพิ่นได้ตัวใดลองไปติดตามแนวทางพ่อจ่อยด่วนๆ กันครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ พ่อหยังครับเนี่ย
พ่อจ่อย พ่อจ่อย
พ่อจ่อยเนาะ เออ แม่ มาซื้อแต่เช้าเดี๋ยวพ่อเลขตัวนี้เนี่ย
เออ นี่แหละ เพราะว่ามา 25 อันนี้ 625 บอกเพิ่นดึงเทื่อแรก
625 เด้อ
แต่มักอีหลี มักตัวหุ้นหุ่นตัวสี่ 48225
เออ แล้วพี่พ่อฝันว่าไง บอกสู่ฟังหน่อย
ฝันว่าได้จับหางบั้งไฟลอย
ฝันได้จับหางบั้งไฟ
เออ
เออ นะครับ พอดีพ่อจ่อยเพิ่นมาซื้อลอตเตอรี่แต่เช้า ก็เลยแวะถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นได้ตัวไหนนะครับเนาะ
ว่า 25
เพิ่นคือฟ้าวมันแต่เช้าแท้เนาะ
25 ครับ
ปกติพ่อซื้อลอตเตอรี่หลายสิบ่
ว่า
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่หลายปานนี้เด้เนาะ
เอ้ย บ่เคยซื้อซ้ำ
ตอนนั้นลูกชายนะครับ
มาปลาหลอดบ่เคยซื้อดอก
นะครับ
จะขายหยัง
มันเก็บค่าน้ำ
โอ้
เออ
ครับ ครับ เอาซ้ำนี้แหละผม
เดี๋ยว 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 ฮะ ไปยังก็ว่า เดี๋ยว เดี๋ยว บอกเขาเดี๋ยว เออ พ่อฝันว่าไงก็
ฝันว่าได้จับหางบั้งไฟมื้อคืน
จับหางบั้งไฟ
หมุนบั้งไฟ เลยได้จับหางไฟมันเลยพาไป
หอไปนำฟ้าหรือเปล่า
เออ ไปนำเป็นเลขลอยนำก้นเลย เลขซุมนี่ล่ะ มันจำได้ว่าแค่ๆ นี่ล่ะ แต่มันบ่แม่นตัวนี้ มันเป็นเลข 2
เอา พ่อไล่ฟังได้มีตัวใดเนี่ย
28 เนาะ 238 225
225
เออ
อ๋อ
238 225
มีตัวใดแน่
358 225
ที่เจ้าเห็นอยู่พุ่นมองอันอยู่
เห็นอยู่นั้นมันเป็นเลข 2 อัดมาเบิ่งอยู่นี่มันเป็นเลข 3 มันบ่มีเลข 2 มีเลข 2 มันตรงหมดเลย
เออ เออ
ได้หกตัวเลย แต่มันบ่มีบัด
โอ้ ว่าง่ายนี่ให้เป็นเลข 2 เลยครบเลยบ่ครับเนี่ย
เออ
พอเห็นหางบั้งไฟ
โอ้ย ได้จับจังซี่ล่ะ
จับไปนำบั้งไฟเลยบ่
เออ จับไปก็เบิกมือจังซี่ล่ะ สิมาหานั่นล่ะ นั่นล่ะ ก็สิว่าหา
เบิกมือสิ
เออ
แต่ว่าตัวเลขลอยนำก้นมา
เออ ลอยนำก้นเป็นบักอาลาดอาลาดงามคือหยังนี่ ตั้งบักโดน ตั้งบักโดน จั่งค่อยหูเมีย ลูกเขย
เห็นลอยจักตัว
หกตัว
หกตัวเด้อ ลูกไล่เขาเด้อ เด้อพ่อเด้อ
เลยนำก้นมือเลย
นี่ความหมายพ่อละว่าเนี่ย
ไปเลย ติดติดติดเป็นหกตัว บอกเขาเจ้าเบิ่ง เขาเจ้าก็นบมือเบิ่งพุ้นเด้
ปาด
เขาเจ้านบมือเบิ่งเลขพุ้นเด้ เออ เขาเจ้าเบิ่งอะนะ ฝันในความฝันนั่นล่ะ แต่ผู้เฒ่านี่ ผู้เฒ่าอยากเอาศูนย์ไว้คือเก่าอยู่เด้
เออ
อ้างมาศูนย์ว่ะ
ว่าไงตัวพ่อฝันเห็นนี่
ความฝัน
258 225 วะ
เออ
หกตัวตัวนี้
เออ
โอ้
มันบ่ได้เว้ย
เลยได้ 358
เออ
225 เด้อนะครับ
เขาไม่ฟ้ายังตัวใดก่อน เป็น 2 หรือเป็น 4 24
เออ
ยังอยู่ใบหนึ่งบ่ เพิ่นเอา เพิ่นบ่ทันได้ดึงเอาอยู่น่ะ เออ นั่น
เขียนไว้ไหม เขียนไว้
348
ฝันดีแต่ว่า ฝัน
เออ
พ่อฝันช่วงไหนเนี่ย
ฮะ
เข้าอยู่
เข้าอยู่ มันยังบ่แม่นเลข 2
มันบ่เบิดหกตัว ความหมายแล้ว
จังมา 348 225
เลขอันนี้ 358 ไหม
พ่อฝันตีใด
ฝันช่วงสิแจ้ง
อ๋อ สิแจ้งเลยติ
358 โอ้ย ยังใกล้คัก 348 มันต้องรู้ตัวใดตัวหนึ่ง
ยังว่า
นะครับ 358 เลขหกตัวเนาะ ป๊าด ความฝันนี่หมายถึง ครับ
358 225
เออ
คือ
เออ นั่นล่ะ มี
คือความหมายพ่อเนี่ย ความหมายพ่อเนี่ย อันจับหางบั้งไฟเล่นบ่
จับหางบั้งไฟ ตีเลขมัน
ของเพิ่น 358 225 นี่
โอ้ ขอดู
348 225
โอ้ ขอดู บ่เหลือจักตัวเดียว
เอา นี่เอารถนี่
บ่ แล้วจะเอา แล้วจะเอาแล้ว บ่เหลือจักตัวก็นำบ่
มาแล้ว
เบิ่งดู
เสียงนี่
แหม แม่ค้าก็ได้กันนะครับ คักๆๆๆ นะครับ
มาแล้วค่ะ มาแล้วรางวัล
เพิ่นมาให้โชคฮอดเฮือนเด้อนะครับ หมอรวย
ช่วงเรียนแจ้งนั่นล่ะ ช่วงพระเพิ่นกำลังเทศน์อ้อมๆ รอบดึกกันไหม
ครับ
รอบสิแจ้งกันไหม นั่นล่ะ กำลังฝันดีเลยช่วงนั้น
เออ
มาหูเมียเทื่อนึงแล้ว พระเพิ่นหลงเทศน์ใส่เดียว
ครับ
ยังแต่สาม
เพิ่นสวดมนต์ยามมื้อเช้าเพิ่นเลยหลง
ยัง 378 525
เอามา 525
378 525
เลย
เอามาเด้อ เอ้ย
เหลือใบ
ช่วงเพิ่น
เอามา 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 ไว้เดี๋ยว
ช่วงเพิ่นเทศน์ลงล่ะ เลยหูเมีย
25 เก่าเหรอวะ
เพราะว่ารู้จัก เออ
กินหน่อยเก่า
525
เออ คนนี้เก่า
เอ้ย
นี่ล่ะรางวัลที่หนึ่ง
ซื้อเล่นซื้อกินหมดหลายกว่านี้
ครับ แม่นนี่เนาะพ่อเนาะ
เสี่ยงไว้ไปเรื่อยๆ คือเขาเจ้านั่นล่ะ แต่เขาเจ้าก็พาเสี่ยง
ฝันดีนี่เนาะ
ฝัน ของแก 358 225
เออ
ขอโทษเด้อพี่นะครับ ถ่ายฟ้าวๆ นะครับ อาจจะบ่ชัดเจนปานใดนะครับ
นั่น
คือความหมายพ่อเราฝันนะครับ
บ่เคยฝันจังซี่เทื่อ
จับหางบั้งไฟขึ้นไปเล่นบ่
เออ แต่กี้เล่าให้ฟัง แต่กี้เคยจับหางเครื่องบิน บอกเลขถืกหมดทั้งสามตัว
ป๊าด
745 สมัยนั้น
สมัยเคยจับหางเครื่องบินขึ้นไปนำ
เออ บัดนี้จับหางบั้งไฟ
ป๊าด ฝันดีเสียพ่อ
เออ เอาถืกเด้
ครับ
แม่ใหญ่ทองมาก็ถืกช่วงนั้น เออ ยายนกก็ถืก ผมก็ถืก ช่วงนั้น ช่วงว่าจับหางเครื่องบิน
ครับ
มันบ่ตก บัดนี้มื้อรุ่นมา มื้อรุ่นมา คนมาตายบ้านเฮาสามคนสี่คนจัง
บ่ตก แต่ว่าพรผู้ใดโชค
เออ
แต่ว่าไทบ้านตาย
เออ
งวดนี้จับหางบั้งไฟขึ้นไป
เออ
แล้วก็โบกมือสิเนาะ
เออ
โบกมือ โบกมือ บัดนี้ก็เลยเห็นเลขนี่ลอยตามก้นมาเลยบ่
เออ
เป็นเลข 2 2
มือลอยเลย 258
258 225 นะครับ
เออ เลข แต่ว่าเลขที่ฝันอันนี้มันได้สาม
พอแล้วได้สามซื้อนะครับเนาะ
เออ
ที่กี้แล้วเป็นเลข
เลขสอง
258 225 นะครับ
เออ นี่
โอ้ย โชคหมานเด้อพ่อเด้อ ถืกสามตัวตรงเด้อ ถืกรางวัลที่หนึ่งก็เฮงดีนะ
นี่ล่ะบอก
กินเหล้านำเด้อเนาะ
อันคือไงเด้อ อุ้ย
ครับ เป็นยังบุญเนาะพ่อเนาะ
เออ
ว่าลูกว่าแล้วพ่อฝากมันจะเศร้าแท้วะ
เออ
เนาะ เนาะ เป็นเรื่องแปลกเลย
ครับ เอาส่ำนี้แหละ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ พ่อนะครับ โอ้ย นะครับ
เถียงนา
เพราะว่าท่มเพิ่น มาธุระเนาะ
หมู่บ้านเขาเจ้าก็มาเบิ่งอันนั้นนั่นนี่ เขาสิได้ฝัน
เบิ่งหยังพ่อ
เขาเจ้าเบิ่งก้อนอันดำๆ แล้วเจ้าก็เคยเห็นแล้วเจ้าบ่แม่นติ
บ่
ออกเฟซแล้วบ่แม่นติ
หึ
ก้อนดำๆ ออกเฟซแล้วบ่แม่นติ ออกเฟซไปเลย
เจ้
งามงาม เขาเจ้าว่าคุ้มเบิ่งคืนนั่นล่ะ
เจ้
ก็เลยฝันนั่น
อ๋อ ในเฟซบ่
บ่
ผู้ใดมาถ่ายพ่อ
อันนี้ก้อนของผมมันล่ะ
เออ เออ
มันเป็นก้อนดำๆ แบบเขาเจ้าว่าเหล็กไหล
โอ้ พ่อได้เหล็กไหลมา
เออ
ว่าไง เขาว่าเป็นเหล็กไหลเนาะ
เป็นเหล็กไหลเลย บ่มีหยัง เขาเจ้าว่าเป็นเหล็กไหล เพราะว่ามันบ่ได้ซ่อมได้แปลง บ่ได้หล่อคือพระ คือหยัง เขาเจ้าเลยว่าของแท้เลย ว่าเป็นเหล็กไหลมา
บัดได้ตัวนี้มาได้ฝันดีบ่พ่อ
บ่ดูดบ่หยัง แต่ดูดน้ำ ดูดน้ำเผิ้ง
โอ้
ยาวๆ เห็นเลย
เอา โห จะเงินแท้
ผมเงินยังได้จนลากลาไว้ ขนาดเฮาเซ็ตแห้งๆ เอาไปจุ่มปั๊บ เอาขึ้นมาเบิ่งนี่ ดูดยาว
ปาน
บกความบาด
บกข้ามมือเลย
เดี๋ยวสิเอาลงมาให้เบิ่งมีโอกาส
เอามาชมมันเลยเด้อ เนาะพ่อเด้อเนาะ โอ้ย นะครับ
นี่ละ ขอบคุณ ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิเอาลงมาให้นะ
ครับ ขอบคุณพ่อจ่อยหลายเด้อนะครับ
ไม่ใช่เห็น
พอดีถ่ายฟ้าวๆ เนาะ พ่อจ่อยเราก็มาด่วนๆ นะครับ หมอรวยถ่ายแบบจับจูดเลยนะครับ บ่ได้ตั้งกล้อง บ่ได้ตั้งถ่ายหยังเลยนะครับ ขอเพิ่นแบบด่วนๆ นะครับ เพิ่นฝันได้เลขหกตัวนะครับ จับหางบั้งไฟนะครับ ลอยไปเทิงฟ้านะครับ บัดนี้ ลอยไปเทิงฟ้านะครับ แล้วก็เห็นตัวเลขลอยนำตามหลังมานะครับ เป็นเลขหกตัวนะครับ เลขนี่เป็น 258 225 นะครับ จำบ่ผิดเนาะนะครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าหกตัว ท่านได้จดได้หยังเลยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งในลอตเตอรี่ที่เพิ่นบอกนะครับ พลาดหกตัวนี่เพิ่นพลาดตัวเดียวนะครับ ตัวเลข 3 เป็นเลข 2 เพิ่นฝันได้เป็นเลข 2 เป็นเลข 3 นะครับ ให้โชคให้มันนะครับ นำพ่อจ่อยเด้อนะครับ ในวันนี้หมอรวยถ่ายให้มาด่วนๆ ที่ซ้ำนี้นะครับ ให้โชคให้มันสุขผู้สุขคนนะครับ สำหรับแนวทางพ่อจ่อย ฝันเลขหกตัวลอยนะครับ ตามหลังนะครับ เพิ่นจับหางบั้งไฟนะครับ เพิ่นเคยจับหางขี้บินนะครับ เลขออกสามตัวตรงเพิ่นว่า งวดนี้จับหางบั้งไฟบ่แน่นะครับ อาจจะสามตัวตรง หรือรางวัลที่ 1 ก็ได้ ให้โชคให้มานนำพ่อจ่อยเด้อนะครับ ในงวดนี้เฮงๆ ปังๆ ครับ สวัสดีครับ